ครับสวัสดีครับผมสวัสดี FC ของทางบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการเอาเสียงและจังหวะ แล้วก็พวก Regis หรือ Pad นะครับ ลงใส่เครื่องนะครับผมของ Yamaha ซึ่งเป็นตระกูล S นะฮะเกือบตั้งแต่ S 750 ขึ้นไปถึง SX 900 นะครับ ก็จะใช้วิธีการเดียวกันในการลง หากแต่ว่ารูปร่างหน้าตาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าวิธีการลงจะคล้ายๆกันนะครับผมนะครับ <coughs> อันนี้ก็คือแฟลชไดรฟ์ที่เราส่งให้นะครับผมเมื่อผู้เล่นได้รับแฟลชไดรฟ์จากที่ทางบ้านดนตรีส่งให้แล้วนะครับ ก็เอาแฟลชไดรฟ์นี้ไปเสียบลงที่ท้ายเครื่องนะครับผม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งครับ ครับเสียบไปแล้วครับ Drive is connected ก็คือไดรฟ์เข้าเลยนะฮะนะครับสมมติว่าเป็นเครื่องที่ว่างเปล่านะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับผม อันดับแรกนะครับให้กดไปที่ user ได้เลยครับนี่ครับ user จะมีทุกรุ่นนะครับของตระกูล S นะครับ แล้วกดแท็บไปที่ USB นะครับนี่ครับมันจะมี user กับ USB นะครับ กดแท็บก็คือตัวนี้นะครับไป ให้เลื่อนไปหาคำว่า USB เสร็จแล้วก็จะเจอไฟล์โฟลเดอร์มันจะขึ้นโชว์มาอย่างนี้หมดเลยนะเห็นไหมครับ วิธีการนะครับผมก็คือ Copy ครับกดปุ่ม Copy นะครับ แล้วกดเลือกเลยครับ จะเอาอะไรมั่งนะครับสมมติว่าจะเอาจังหวะไปนะครับผมเอาแค่นี้นะครับพวก pad กับ MIDI ไม่ต้องเอาไปนะครับ เพราะว่ามันอันนี้เราจะลงจังหวะก่อน จากนั้นให้กดโอเคนะครับโอเคนะครับปุ่มโอเค แล้วจากนั้นให้เลื่อนแท็บไปที่ user นะครับนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับนะครับ พอเรามา user ปุ๊บก็กด paste นะครับปุ่ม paste นะฮะแต่ของ 700 หรือว่า 900 มันจะหน้าจอจะอยู่ข้างบนนะครับ เราก็ดูตามนี้นะครับ แล้วก็กด save เลยครับ paste มันก็จะไหลลงมานะครับ มันจะ executing ลงมานะครับนะวิธีการลงจังหวะนี่ครับก็ประมาณนี้นะครับผม ต่อมาเป็นการลง Register Memory Bank อัตโนมัตินะครับ วิธีการก็คือกดไปที่ Register Memory Bank นะครับ กดไปครับแล้วก็ไปที่ USB เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลื่อนหาคำว่านี่ครับ RTS ก็คือ Registry Bank SX 700นะครับ กดเลยครับผม กดเข้ามาปั๊บ แล้วก็กด Copy นะครับเหมือนเดิม แล้วก็กดคำว่า all นะครับเห็นไหมครับ ไฟแท็บมันจะขึ้นหมด จากนั้นก็กดโอเคครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ user นะครับนี่ครับเลื่อนมาที่ user นี้นะครับ แล้วก็กด paste เหมือนเดิมครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ มันก็จะไหลไปอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการลง ทีนี้พวก เสียงและจังหวะที่เราตั้งไว้นะครับ นะมันก็จะมาลงในปุ่มนี้หมดเลยนะครับ นะสังเกตดูนะครับพอมันลงมาปุ๊บเนี่ย นะกดปุ่ม freeze ให้ไฟมันดับนะครับแล้วตามด้วยหมายเลขนะครับ เห็นไหมครับมันจะเข้ามาแล้วครับสามช่ามนแคนปุ่มที่2 Love Song ปุ่มที่3โบเลโล ปุ่มที่4อิเล็กโทนนะครับสมมุติว่าเราจะเอาจังหวะอิเล็กโทน นะครับเมื่อเราได้จังหวะแล้วนะครับเราก็กด freeze ล็อกไว้นะครับเพื่อไม่ให้ จังหวะมันหนีนะครับแต่เสียง มันจะเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยครับเราก็ฟังดู นะครับลองดูครับ ทีนี้ก็ลองกดเสียงดูนะครับ ลองเปลี่ยนเสียงนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรากดไฟปุ่ม freeze ไว้นะครับมันก็จะล็อกจังหวะไม่ให้จังหวะมันเปลี่ยนนะแต่เสียงเราก็จะเปลี่ยนได้นะครับเสียงก็จะเปลี่ยนไปได้ นะฮะ มันก็จะเปลี่ยนได้นะครับ นะมันจะเปลี่ยนได้นะครับผม นี่คือการใช้งานของมันนะครับเมื่อเราลง regis แล้วมันก็จะมาเข้าในนี้ให้เราได้อย่างอัตโนมัติเสร็จแล้วแล้วก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเริ่มไปเป็นนีโน่5นีโน่6นะครับบวกลบอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อเลื่อนปุ่ม blank แล้วก็กดหมายเลข เสียงก็จะเปลี่ยนไปนะครับจังหวะก็จะเปลี่ยนไปเราจะล็อกไว้ให้สำหรับจังหวะเราจะล็อกไว้ให้หมวด1ถึง3นะครับแต่เสียงเราจะล็อกไว้ให้หมด เอาละครับทีนี้มาดูในหมวดของ pad นะครับ pad ก็คือ multipad หรือเสียงประสานนั่นเองนะครับ ก็ เหมือนเดิมครับไปที่ multipad เหมือนเดิมนะครับปุ่ม multipad หน้าจอมันบอกว่า multipad อยู่ตรงไหนท่านก็กดตรงนั้นนะครับกด multipad ก็คือปุ่ม I อันนี้เป็น preset นะครับมาจากโรงงาน ทีนี้ ถ้ามันไม่มีเนี่ยครับมันก็ยังจะว่างเปล่านะครับใน user นะครับ เราก็กดปุ่มแท็บเหมือนเดิมครับเลื่อนไปที่ USB แล้วก็ไปที่ BDT Pad นะครับ กด1ครั้งนะครับ แล้วก็กด Copy เหมือนเดิมครับแล้วก็ All นะครับ แล้วก็กดโอเคครับเสร็จแล้วก็เลื่อนมาที่ User แล้วก็กด Paste เหมือนเดิมมันก็จะไหลเข้ามาในนี้หมด นะครับเสียงประสานมันก็จะมาทันทีนะครับนะเราก็มาฟังเสียงประสานดูนะครับ นะ อย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับเสียงประสาน นี่ก็คือเสียงประสานนะครับก็คือ multipad นั่นเองนะครับไว้เล่นตามจังหวะนะครับผม ครับ ก็นี่ก็เป็นวิธีการ ลงเสียง และ register แล้วก็จังหวะนะครับของ Yamaha ตระกูล S นะครับไปจนถึง SX 700 นะครับ SX 700 900 นี่มันก็จะหน้าต่างมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับแต่มันจะเป็นสี ซึ่งมันก็จะประมาณนี้นะครับให้ผู้ใช้ ดูตามที่ผมบอกนะครับ บางทีตัวหนังสือมันจะไม่ได้อยู่ตรงนี้อาจจะเลื่อนไปอยู่ปุ่มบนนะครับพวกจอ Touch Windows ก็ตามนั้นได้เลยครับ นะครับ ครับสนใจเครื่องดนตรีเสียงและจังหวะนะครับก็ติดต่อบ้านดนตรี คีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ 0651125849 0814774275 นะครับอาจารย์โน่พร้อมให้บริการและคำปรึกษาท่าน ทุกเวลาครับผม ต้องการเครื่องดนตรีมือ 1 หรือมือ 2 นะครับเกรด A เกรด B เกรด C เราจัดหาให้ท่านได้แน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปนี้สวัสดีครับ